โอเคครับทุกคนเราก็มาต่อจากเมื่อวานเลยนะผมที่ผมได้ทำการเล่นไว้นะ ก็คือโอเค เดี๋ยวมาดูก่อนนะฮะซีรีส์นี้คือกากไปเทพนะครับผมไม่มีสวงสวัสดีเลยนะคะนะในคลิปนี้นะครับพอดีรีบเกินนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ นะครับโอเคครับก็เปิดมาก็จะซื้อเป็นกระเป็นอันนี้กันนะแครอทกัน ใช่แล้วก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะเอารีอีกแล้ว นะครับมาดูก่อนนะ แครอทรีผมก็จะพยายามซื้อไปเรื่อยๆนะครับผมอืมพยายามซื้อไปเรื่อยๆ นะครับโอเคครับก็เราดูเจ้าสวนกันนะ ตอนนี้เริ่มโตก็จะมีอันนี้นะครับผมนี่อันนี้เริ่มโตแต่ยังไม่ออกลูก นะเออพวกนี้ไอ้พวกนี้มันขายได้กี่บาทผมเลยอยากรู้อ่ะ เอ้ยพวกเนี้ย สิบกิโลเลยนะ ผมว่ามันต้องแพงอ่ะอืม เก้าพันเออ ก็ถือว่าได้ราคาดีใช้ได้อยู่นะครับอืมถ้าพูดเอาตามตรงเองนะ ก็ได้ราคาดีอยู่เดี๋ยวลองเก็บทั้งสวนดิ อยากรู้ว่าจะได้เท่าไหร่ทั้งสวนอ่ะเออ อยากรู้เหมือนกันเนี่ย อันนี้ยังไม่ออกผลเลย ต้องรอต้องรอ โอเคอันนี้เราเก็บไปเลย อ่าลองลองเก็บทั้งสวนดูนะครับดูดิว่าจะได้เท่าไหร่นะ คือก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้า เก็บทั้งสวนเนี่ย <coughs> จะได้เท่าไหร่นะครับผม นะเอามา จะลองเก็บแบบทั้งสวนดูเลยนะครับผม เอา ฟึบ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  มาครับลองขายทั้งสวนดูนะครับแต่ผมว่าได้ไม่เยอะหรอก อืม ได้ไม่เยอะโอ้แสนกว่าบาท นะครับโอ้เยอะเยอะเยอะนะครับผมเออแสนกว่าบาท แล้วเราก็จะมาปลูกเอ่อในส่วนของพวกนี้กันนะครับ ปลูกไอ้พวกนี้ไป เอาปลูกไปเลยปลูกไปเลย เอ้ย มาติดอะไรแบบนี้เนาะ ดู โอ้มาติดไอ้ลุงกับเฮ้ยเดี๋ยวผมมีเป็นร้อยเลยไอ้แครอทเนี่ย อืมกว่าจะปลูกเสร็จน่าจะหูฉีกอะครับผม นะโอเคเรารอก่อนนะ เออขายทั้งตัวไปเลยก็ได้ทุกคน ผมขายทั้งตัวเลยดีกว่า รู้สึกโคตรเจ็บคออะนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันทั้งส่วนผมตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรให้ดูแล้วเดี๋ยวผมน่าจะขอตัดไปเลยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวตัดไปเลย ครับคนเพราะว่าตอนนี้นะครับผมสามารถเปิดขายได้นะครับผมแอบไปซื้อมาเอายังไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้แต่เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวจะเปิดได้ละ นะครับผมอ่าเดี๋ยวขอเก็บผลไม้ก่อนละกัน เพราะแบบตอนนี้ไอ้ลูกแบบเอ่อเมล็ดห้าแสนมันมานะครับผมซึ่งโคตรน่าสนใจอ่ะ นะครับโอเคผมจะพยายามเก็บทั้งสวนนะ เก็บทั้งสวนเลย มา มาดูกันว่าจะได้อะไร มา เก็บกันเก็บกัน เก็บให้หมดเลยนะฮะ ไม่ต้องให้เหลือ โอเค แล้วก็ขอถ่ายปกคลิปแป๊บหนึ่ง แชะ นี่นะครับ เป็นไง อ่ะ กดเปิดเลย กดเปิดเลย ทุกคนครับ อยู่ดีๆ โปรแกรมอัดก็เป็นอะไรไม่รู้ว่ะ ดีจริงๆ นะครับ ก็สุ่มได้เป็นน้องหมาเรานั่นเองนะครับ เออ ก็ถือว่าดีละ โอเค เดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อยละกัน กดขายอันแรกก่อน ได้เท่าไหร่อ่ะ แสนกว่า โอ้ย มันผลมันอันนี้มันห้าแสนอะดิ เนี่ย ไม่น่าทันนะผมว่า แต่เอาจริงก็อยากได้นะเว้ย ห้าแสนเนี่ยดูดิ มันน่าจะขายได้แพงนะผมว่า เออ นะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรละ ทุกคนเดี๋ยวขอตามไปต่อเลยละกันนะครับ เอาละครับ ก็ตอนนี้นะครับ อีเวนต์ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะไป ผมจะเอาผลไม้นะ ทั้งโซไปยัดให้หมดเลยนะ ผมไม่รู้ว่าจะได้เยอะไหมนะ นะผมจะยัดให้หมดเลย นะผมมา ขอเก็บกันเลย คืออีเวนต์ใหม่มันจะได้ของด้วยนะผมนะ ไอตอนที่ผมอ่านตอนนี้มันเป็นช่วงอีเวนต์นะ เออ นะครับ ซึ่งก็คิดใหม่เหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าลงชาติไหนนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลงกันเลยทุกคน มา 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 ผมลืมปรับภาษา ลืมปรับภาษา โอเค ใส่ไปเลยครับผม ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับผม มีตุนครับ เหลือเฟือครับ อืม ใส่ไปเลย ใส่ อันนี้คืออะไรวะ ฮะ ทำไมผมใส่ไม่ได้วะ เออ ทำไมผมใส่ไม่ได้วะ เออ แป๊บนึงนะ ต้องกดอันนี้ปะ นี่ไง นี่ไง มา น่าจะได้แล้วนะผมว่า เอ้ย นี่ไงทุกคนผมยัดหมดเลยเนี่ย นี่ไง ได้ ได้เยอะอยู่ มา ผมพยายามยัดให้หมด ยัดให้หมด ยัดให้หมด มีเท่าไหร่ใส่ให้ยับ โตเร็ว มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ อย่าให้เหลือ มีอย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือ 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 อย่าให้เหลือนะ มา อุ้ย ไม่ได้ทุกคน โอเค เดี๋ยวผมไปยัดก่อนนะครับผม ไปยัด ไปยัด มา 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 โคตรเยอะ ดูดิ นึกว่าอะไรเนี่ย เออ มา ยัดเลย จริงๆมันกดอันสามมันก็ยัดหมดเลยใช่ไหม ใช่ปะ ขอดูดิ เออมันยัดให้หมดเลยนะ ตอนนี้ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเองเหรอ น้อยจัดอ่ะเออ โอเค จังหวะนี้ผมต้องรีบละต้องรีบต้องรีบ มา โอเค ไอตัวเปียไอตัวนี้ก็โตแล้ว โอเค ต้องรีบต้องรีบ คือมันได้ไม่เยอะหรอกอืมนะ แต่อย่างน้อยได้ของอย่างน้อยทำอีเวนต์ได้ของสักนิดนึงก็ยังดีครับอืมดีกว่าไม่ได้อะไรนะ นะครับผมมา ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรนะมา ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ผมกดผิดแล้วเมื่อกี้ กดผิดแน่เลย กด skill สามไป ไปกดอันที่สาม สองร้อยสี่สิบสี่แล้ว มันเหลืออีกประมาณตอนนี้เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย เหลือห้านาที นะครับเหลืออีกห้านาที ทันไหมเนี่ย เก็บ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  เก็บมาเก็บมา เอาเท่าที่ได้ทุกคนเอาเท่าที่ได้ นะเอาเท่าที่ได้ นะฮะเอาเท่าที่ได้แหละ โอ้ไอพวกนี้ยังเก็บไม่ได้นะฮะมันยังโตไม่เต็มที่เลย โอเค วันนี้เต็มแล้ว โอ้เต็มแค่อันเดียวนะฮะ โอเค ชึบชึบชึบ ตอนนี้คือเสียงรู้สึกไม่ค่อยไหวแล้วนะ เออรู้สึกว่านอนกันไม่รู้ทุกคนแต่ไม่เป็นไรผมแต่ยังไงก็ต้องอัดต่อ มาครับผม ต่อต่อต่อ อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ สามสิบเจ็ด ตอนนี้อยู่ร้านค้ารีแล้วด้วยนะฮะมา เช็คก่อนว่าอะไรมาขายนะครับผม อะไรมาขายมันไม่มีหรอ ไม่มีของดีเลยนะฮะ ถ้าจะไม่มีของดีเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวทุกคนมา โอ้ยเริ่มไม่ไหวแล้วผมเริ่มไม่ไหวจริง นะครับโอเคโอ้ย ไม่ไม่แน่ละ ไม่น่าจะพอแล้วมั้งเนี่ยผมว่า เก็บได้ยังวะตรงนี้ โอเคเก็บมา ไอหมานี่ก็ไม่ค่อยช่วยอะไรผมเท่าไหร่นะ เจออะไร โอ้โห นึกว่าจะเจอแบบขุดแล้วโว้ เจอของดีสรุปไม่ใช่ไม่ไม่เจอ ไม่เจอหาอะไรเลย นะครับผมอืมไม่เจอไม่เจออะไรเลย นะครับผมเออแบบไม่เจอไม่เจออะไรเลยจริงๆนะครับผม ใช่ไม่เจออะไรจริงๆอ่ะ โอ้ เห็นแล้วเศร้าแทนเลย ใช่ อื เก็บให้หมดเก็บให้หมด โอ้โอ้โอ้แป๊บนึงนะ เฮ้ย เนี่ยไอ้ลูกแอปเปิลมันเก็บไม่ได้ไอ้พวกนี้มันโตช้า เออผมมีแครอทตั้งร้อยกว่าอัน เดี๋ยวต้องรีบปลูกละ มาดีกว่า หมดปลูกให้หมด มา ยัดให้หมดเลย ทันไหมวะเนี่ย โอ้โห มามา เก็บก่อนเก็บก่อนจังหวะนี้จังหวะนี้เก็บก่อนนะฮะโอ้เยอะมากเยอะมากเยอะมากโอ้เยอะสุดโอเค โอเคเก็บไปเก็บไป เก็บไปครับเก็บไปโอ้สถานะด้วยสถานะซะด้วยไอหมานี่อย่าอย่ามาเกะกะอย่ามาเกะกะ โอ้จะเกะกะเลย โอเค มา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  ได้เยอะไหมเนี่ย มาทุกคนต้องได้เยอะ เหลือกี่นาทีวะน่ะ คือสองนาที เหลืออีกสองนาทีครับผม มา ทันแล้ววะ ร้อยห้าสิบแปดโอ้ยได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่นะฮะยังได้เยอะอยู่ โอเคปลูกไป ปลูกไปจังหวะนี้ อย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุดอย่าหยุด ถ้าเราหยุดเราก็แพ้อุ้ย โอเค รีบเก็บก่อนรีบเก็บก่อน มันจะไม่ทันแล้วผมว่า โอเค เร็ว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  ทันไหมเนี่ย โอเค เก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมด เก็บมาให้หมดเลย อะไรแบบเก็บได้ตอนนี้คือเก็บมาให้หมดเลยนะ ทันไหม มันเหลือนิดเดียวผมว่าเหลือหนึ่งนาที มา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 ยัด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  หกสิบเจ็ดเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่ง น่าจะเก็บได้นิดหน่อยแล้วผมว่ารอบนี้โอเคมา รอรอรอ มีอะไรก็เก็บไปก่อนตอนนี้ เออ mango เก็บไม่ได้ อันนี้เก็บได้ไหมอันนี้เก็บได้ลูกหนึ่ง โอเคสวย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยโอเคได้แค่นี้ น่าจะได้แค่นี้แหละผมว่า นะครับผมได้แค่นี้แล้วผมว่า นะครับผมน่าจะไม่มีแล้วแหละนะครับน่าจะหมดแล้วสำหรับอีเวนต์ มา หนึ่งนาที นะครับอือ อ่ะเหลือไม่กี่วิ เก็บสักหน่อย มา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  เป็นการเป็นการเล่นอีเวนท์ที่โคตรจะนาน และอย่างยื้อครับ อืม อืม มาดูกันว่าจะได้ของไหมนะ จะได้ของไหมมาดูกันดีกว่า นะครับผมมา เรามาลุ้นกันดีกว่าทุกคนว่าแบบ จะได้ของหรือเปล่านะครับผม เหลือไม่กี่วิแล้ว ยี่สิบเก้าวิสุดท้าย โอเคนะครับ ก็ รอไปยาวๆครับผมก็เดี๋ยวขอทำการนะครับกอคลิปไปเลยแล้วกันนะเพื่อความเร็วนะโอเคก็รีบ speed ไปเลย โอเคครับทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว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 เรียบร้อย โอ้โหมาดูกันอุ้ยได้อะไรอ่ะ ได้อะไรมาบ้างโอ้โหได้อันนี้มานะครับ อุ้ยได้อันนี้มาเฮ้ยถือว่าใช้ได้ ผมอยู่นะครับ แล้วก็ได้เป็นเมล็ดอ่ะ โอ้โหได้เป็นเมล็ดบลูเบอร์รี่มา เอาทำไมอ่ะเออไม่ต้องการนะครับ ได้เป็นซองอันนี้มานะแล้วก็อันนี้นะครับประแจนิดหน่อย อุ้ยทำไมอันทำไมมันใหญ่ทำไมมันใหญ่จัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับเมื่อกี้ร้านค้าก็รีนะเดี๋ยวขอดูกันร้านค้าอะไรมาขาย โอ้ยนี่มาขายซื้อเลย ของดี โอเคทุกคน เออวางวางนี้แล้วกัน โอเค ต้นอะไรวะเนี่ยทำไมมันแปลกๆวะ เฮ้ยมันไม่แปลกหรอกเพื่อผม มาทุกคนผมคือชายผู้ที่ดวงดีที่สุดในโลกสุ่มเลย อะไรเอ่ย โอ้โห เกลือละเกลือละ นะครับคือเกลือละเกลือละโอเค เดี๋ยวปลูกมานี้ อ่าใช้เลยละกัน นะครับอืม อะไรขาย เฮ้ยอันนี้ขายวะไอ้นี่ มา ซื้อมาสักอันนะครับ เพื่ออะไรไม่รู้ เออ โอเคปลูกตั้งมาเลย ประมาณนี้ทุกคน ร้านค้าก็ไม่มีอะไรนะตอนนี้ นะครับปกติ นะครับโอเคครับก็ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรให้น่าดูแล้วนะครับก็ขอตัดไปเลยละกันนะครับผมขอตัดไปเลยนะ โอเคครับก็ตอนนี้นะฮะเอ่อ ในส่วนของร้านค้ารีไปเรียบร้อยเอามาดูกันว่ามีอะไรดีๆไม่มีครับเอ้ยแตงโม มาว่ะ นะครับไอ้เดี๋ยวปลูกเลยเดี๋ยวปลูกเลย อ่ะปลูกนะปลูก เนี่ยอยู่นี่แหละ นะครับปลูกมา ดูดิจะติดแบบ <coughs> จะติดสถานะหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวผมน่าจะทำการเก็บผลทั้งสวนแล้วนะฮะแล้วก็น่าจะปิดคลิปแล้วคือไม่ไหวแล้วนะฮะตอนนี้ นะครับผม ผมอัดหลายเทคอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะ อ่ามาทุกคน นะครับมา นะครับอืม โอเค น่าจะได้แล้วนะผมมา โอเคแล้วก็ตรงนี้นิดนึง นิดนึงนิดนึงนิดนึง โอเค เฮ้ย เฮ้ย แหลมเลย นะครับ อ่า ดูดิมันจะมีแบบสถานะบ้างไหม น่าจะไม่มีนะผมว่า นะครับ โอเคมา เราลองขายทั้งสวนดูว่าจะได้กี่บาทนะครับผม แสน จะแสนกว่าเหมือนเดิมไหม โอ้ หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับผม โอเค ก็เยอะอยู่พอสมควรนะ นะครับ ก็จะ ก็เยอะอยู่นะผมว่า โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์ผมด้วย แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย